ก็คือก็คือไตของคนเราเนี่ยก็คือเอาง่ายๆคือมันก็จะรับอ่าของเอ่อเลือดก็คือมีในเลือดมันก็จะมีของเสียมีน้ำมีเกลือแร่มีอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ผ่านหลอดเลือดแล้วก็เป็นหน่วยการกรองของไตนะครับทีเนี้ยก็คือเอาง่ายๆคือพอเราเริ่มมีอายุเนี่ยนะครับอ่าการวัดการกรองนะครับโปรตีนหรือหรือเขาเรียกว่าการกรองพวกยูเรียอะไรพวกเนี้ยมันก็จะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าลดลงนะครับนะ อ่าเอาง่ายๆคือพอเราเริ่มมีอายุโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานพวกนี้มันก็จะมีผลต่อการกรองของค่าไตที่มันลดลงนะครับจริงๆแม้กระทั่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยนะอ่าเพราะค่าการกรองของไตเนี่ยมันจะมีอายุมาคิดด้วยนะครับฉะนั้นถ้าอายุสัก
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
เจ็ดสิบเนี่ยยังไงคือค่าการกรองของไตมันจะลดลงเรื่อยๆหลักๆปัจจุบันเราก็จะแบ่งเป็นห้าระยะนะครับนะซึ่งถ้าอายุน้อยนะสี่สิบห้าสิบถ้าไม่มีความดันไม่มีอ่าไม่มีโรคอะไรที่ทำให้หลอดเลือดไตมันเสื่อมมาเบาหวานความดันหรือไม่เคยมีหลอดเลือดไม่เคยมีไตอักเสบเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะปกติระยะหนึ่งนะครับพออายุเกินหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเข้าสู่ระยะสองระยะสามด้วยตามอายุ
ครับ อืม อื ม อ๋อ
นะครับ อ่าทีเนี้ยพอเริ่ม เริ่มเปลี่ยนเป็นระยะสองหรือระยะสามเนี่ย อันเนี้ย การเปลี่ยนจากสองเป็นสามเนี่ยก็จะต้องมีการหาปัจจัยที่ทำให้ค่าไตเนี่ยมันเสื่อมลงเร็วกว่าปกตินะครับซึ่ง
ครับ
หลักๆเลยก็คือความดันเบาหวานอันนี้คือในเบื้องต้นนะยกเว้นว่าบางคนมันก็จะมีโรคบางอย่างที่ทำให้ค่าไตมันเสื่อมไปเร็วหรือบางคนไปกินยาลดอักเสบยาที่มันมีผลต่อไตอันนี้หมอก็จะหาอยู่แล้วว่ามีไหม
ครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่งถ้าเราไม่มีก็ไม่มีนะครับของเราเนี่ยมีความดันซึ่งการมีความดันและค่าของตาไตเนี่ยมันเสื่อมลงก็จะมียาลดความดันที่มันช่วยลด การที่หลอดเลือดส่วนปลายเนี่ยมันจะมีการถดถอยโดยการปรับฮอร์โมนแล้วก็ลดการเขาเรียกว่า ลดโปรตีนที่มันรั่วออกจากไตอันนี้ก็จะเป็นยาความดันนะครับรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เราได้อยู่แล้วนะครับนะทีนี้ของเราเนี่ยติดตามมาเรื่อยๆเนี่ยจริงๆของเราเนี่ยมันก้ำกึ่งอยู่ในระยะสองกับสามซึ่งจริงๆมันไม่ต้องไม่ยังไม่ต้องมีทำอะไรเพิ่ม
อืม ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
พิเศษกว่าที่การดูแลสุขภาพทั่วๆไปคุมความดันให้ดีคุมอาหารอย่ากินเค็มแล้วก็
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ช่วงกลางวันอาจจะทานน้ำระดับหนึ่งไม่ได้ให้ทานเยอะนะให้ทานระดับหนึ่งนะครับผู้ใหญ่อาจจะ
ครับ อ๋อ
อ่าลิตรครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับนะอ่าก็คือถ้าอยู่ระดับสองระดับสามเนี่ยจริงๆยังโอเคอยู่นะครับนะโอเคพอเข้าถ้าเข้าระดับสี่อันนี้ก็ต้องจริงๆระดับสี่เนี่ยส่วนใหญ่จะมีสาเหตุละเพราะว่าอายุอย่างเดียวจะไม่ไปถึงระดับสี่นะครับก็ต้องไปดูว่าเออมีเบาหวานมีความดันตรวจปัสสาวะดูว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับนะส่วนระยะห้านี่ก็ต้องเตรียมว่าจะต้องฟอกไตหรือต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าอาหารการกินประมาณนี้
ครับ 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 ครับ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  อื ม ครับ ครับ อาจารย์แล้วเบา